โอ้ย กินเลยนะ อืม อืม หิว อืมอร่อยอ่ะ อืม เด็ด อ่ะ ไม่กินเหรอ
กินเลยครับ
โทษทีนะพอดี วุ่นตั้งแต่เช้าอ่ะไม่ได้พักเลยเพิ่งได้พักเนี่ยพอได้พักแล้วก็รู้สึกว่าแบบโคตรหิวเลยอ่ะก็จะไปหาอะไรกินที่โรงพยาบาลนะ ไม่ไหวอ่ะอย่างที่รู้อ่ะกินไม่ได้
ใช่ครับ
อืม
อาหารโรงพยาบาลนี้คือจืดสนิทเลยอะ
อืม
กินไม่ได้หรอกครับ
อืม เออแล้วนี่เราเป็นใครอ่ะมาอยู่ที่นี่ได้ไง อ๋อ ลูกอาจารย์นานๆที่เขาส่งมาดัดสัน ที่เขาส่งมาดูงานใช่ไหม
ครับ
เฮ้ย เฮ้ยขอโทษ คิดมากปะเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจ ถ้าอย่างนั้น ให้แซะกลับได้เรื่องหนึ่งเลยแซะมาเลยได้รับได้ เออแต่เราไม่รู้จักกันนี่หว่า จะแซะกลับเรื่องอะไร เอางี้ ขอแนะนำตัวก่อน เราเป็นหมอ EP นะ ชื่อว่าเอิญหรือว่าจะเรียกว่าบังเอิญหมอเอิญคุณเอิญพี่เอิญท่านเอิญอีเอิญอยากเรียกอะไรเรียกได้เลยไม่ว่า
คือ พี่มาอยู่ที่นี่นานแล้วอะครับผมมาอยู่ที่นี่หลายวันแล้วไม่เห็นเคยเจอเลยอะ
อ๋อ คือ เราเป็นคนจังหวัดนี้แล้วก็จะมานอนค้างที่เนี่ยเฉพาะวันที่มีเวรเช้า เออ แล้วนี่เรา ชื่ออะไร ยังไม่รู้จักกันเลย
ผมชื่อเทนครับ เทนทศทิศอยู่ปี 3กำลังขึ้นปี 4ครับ
โอ้ยไม่ต้องสุภาพขนาดนั้นก็ได้เราน่าจะอายุห่างกันไม่กี่ปีอะ อ่ะ แล้วนี่ จ้องอะไรขนาดนั้นอะ ไม่กินเหรอ
คือ พี่หน้าเหมือนคนที่ผมรู้จักคนหนึ่งเลยอะ
ใครอะ แฟนเหรอ
ไม่ใช่ครับ แม่
โอ้โหนี่จะหลอกด่าว่าหน้าแก่ปะเนี่ยโอ้โหดอกนี้เจ้ากันเลยเจ้ากันเลย
เปล่าเปล่าเปล่าครับผมพูดจริงๆ
งั้นแสดงว่าแม่เธอเนี่ย ต้องสวย มากแน่ๆเลย ล้อเล่น เออแต่เพิ่งมีคนทักอย่างนี้ครั้งแรกนะเนี่ย อ๋อ มันจะมานั่งจ้องฉันกินเหรอกินดิ
กินเลยครับเดี๋ยวผมทำใหม่ก็ได้
เรานี่ก็สุดอยู่นะเป็นทั้งว่าที่หมอด้วยเป็นสุภาพบุรุษด้วยทำอาหารเก่งด้วย perfect งั้นเอางี้ เดี๋ยววันนี้ จะพาไปรับน้องใหม่ คุณกินต่อเลยนะ
เอาเลยครับ
ทำเก่งมากอร่อยมาก